เมื่อรถยนต์ไฟฟ้าไร้เสา B ถูกชนจากด้านข้าง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง พร้อมไฮไลท์เด็ดอื่นๆ หลังจากที่ zeekr Mix เปิดตัวพร้อมราคาอย่างเป็นทางการ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาชมไฮไลท์เด่นอื่นๆ หลังจากที่ zeekr Mix มีการเปิดตัวพร้อมราคาอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งส่วนตัวนะครับก็คิดว่าไฮไลท์ที่เด่นที่สุดนะครับของ zeekr Mix นั่นก็คือผลทดสอบการชนจากด้านข้าง ที่บางคนนะครับอาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ไร้เสา B รุ่นนี้ โดยทาง zeekr นะครับได้นำ zeekr Mix ไปทดสอบในศูนย์ทดสอบยานพาหนะกวางโจวกับทาง Top Safety เจ้าเก่าเจ้าเดิม แต่เพิ่มความท้าทายด้วยการชนด้านข้างอย่างเดียวไม่พอนะครับ จะมีการทับด้วยตู้คอนเทนเนอร์หนัก สอง ตันด้วย ซึ่งผลทดสอบจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับความเร็วของวัตถุที่จะทำการชน zeekr Mix จากด้านข้างนะครับ ก็จะใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำลองน้ำหนักที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตัน และมีการจำลองหุ่นผู้โดยสารนะครับ ไว้ด้านในตัวรถของ zeekr Mix นี่นะครับ หลังจากที่เกิดการชนแล้ว จะเห็นได้ชัดเจนว่าถุงลมนิรภัยนะครับ ก็เกิดการทำงานทันที ซึ่งอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่า zeekr Mix รุ่นนี้ไม่มีเสา B และเมื่อเกิดการชนแล้ว ระบบ เอส โอ เอส ภายในตัวรถก็ทำงาน นี่นะครับจะเห็นได้ว่าประตูด้านข้างทั้งสองบานนะครับ โดนอัดยุบเข้าไปด้านใน แต่ในส่วนของกรอบประตูนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีโครงสร้างขนาดเป็นเหล็กแข็งคล้ายเสาบีซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ทำให้ด้านข้างที่ถูกชน ไม่ยุบจนทะลุไปถึงภายในห้องโดยสารมากนัก และหลังจากที่ถูกชนจนด้านข้างเกิดความเสียหายแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทดสอบการหล่นทับด้วยตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนัก สองจุดสอง ตัน ซึ่งจากที่สังเกตเห็นในคลิปนะครับ ก็มีการปล่อยตู้คอนเทนเนอร์ลงมากระแทกกับรถยนต์ไฟฟ้า zeekr Mix อย่างรุนแรง ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้กระจกที่โดนทับนะครับจะร้าวและแตกหมดทั้งบาน แต่โครงสร้างของตัวรถ zeekr Mix นะครับยังคงทนแรงกระแทกจากตู้คอนเทนเนอร์ได้ และหลังการทดสอบนะครับก็ลองมีการเปิดประตูดู ยังพบว่าประตูของ zeekr Mix นะครับบานที่ไม่ถูกชนจากด้านข้าง ยังเปิดได้ตามปกติ แต่ก็คิดว่าบานที่ถูกชนจากด้านข้างนะครับ น่าจะเปิดไม่ได้แล้ว และโครงสร้างที่มีความแข็งแรงใกล้เคียงเสา B ที่ติดตั้งในประตูของ zeekr Mix นะครับ เป็นเสาเหล็กต่อแรงดันถึง สองพัน เมกะปาสคาล เกรดเดียวกับเรือดำน้ำ ซึ่งติดตั้งกับโครงประตูทั้ง สี่ บานของ zeekr Mix นอกจากนี้นะครับ โครงสร้างไฟฟ้าของตัวรถ zeekr Mix ยังเป็นสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดแปด วินาที ซึ่งนี่เป็นความเร็วของรถตู้มินิ mpv นะครับ รวมถึงในส่วนของแบตเตอรี่ของ zeekr Mix นะครับ ยังรองรับเทคโนโลยีการชาร์จไวถึง ห้าจุดห้า C ที่หมายถึงเร็วกว่า หนึ่ง ชั่วโมงที่ ห้าจุดห้า เท่านะครับ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบจุดห้า นาที สำหรับรุ่นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ซึ่งชาร์จเต็มวิ่งไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ส่วนรุ่นท็อปนะครับ ให้แบตเตอรี่ความจุถึง หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกลที่ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ซึ่งชาร์จ สิบห้า นาทีนะครับ วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับ zeekr Mix ยังมีการใช้เครื่องปรับอากาศแบบปั๊มความร้อนและจูนความเย็น ซึ่งลดการใช้พลังงานโดยรวมของเครื่องปรับอากาศลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถระบายอากาศได้ใน หกสิบ วินาที นอกจากนี้นะครับ ยังมีการโชว์การจอด zeekr ในรูปแบบต่างๆ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งผู้ขับขี่นะครับ สามารถกดสั่งการผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ หรือสามารถกดวางตำแหน่งของรถที่หน้าจอได้เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะดวกมากๆ โดยชิปเซ็ตที่ใช้ในระบบขับขี่อัจฉริยะของ zeekr Mix นะครับ จะเป็น NVIDIA Orin X ซึ่งแยกกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ที่ควบคุมและสั่งการระบบต่างๆ ภายในห้องโดยสาร รวมถึงยังมีการโชว์ระบบขับขี่อัตโนมัติในสภาพจราจรที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งเท่าที่ดูจาก วี ที อาร์ นะครับ ก็น่าจะเป็นสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นการขับผ่านถนนที่มีผู้คนลงมาเดินนอกทางเท้า หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่มีรถปาดหน้า ระบบการทำงานขับขี่อัตโนมัติของ zeekr Mix ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดี รวมถึงการโชว์ความสามารถพิเศษอื่นๆ จาก zeekr Mix ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสไลด์คอนโซลกลางเพื่อกางโต๊ะตีดัมมี่ ซึ่งก็คิดว่าถ้าตำรวจมานะครับ ก็คงสไลด์เบาะกลับขับไม่ทันเหมือนกัน และมีการติดตั้งจุดจ่ายไฟพร้อมติดตั้งปลั๊กสำหรับใช้เครื่องไฟฟ้าในการทำอย่างอื่น ในส่วนของที่นั่งตอนหลัง รวมถึงการปรับรูปแบบของ zeekr Mix นะครับ ให้เป็นรูปแบบต่างๆ ตามลักษณะการใช้งาน ส่วนความน่าสนใจอื่นๆของ zeekr Mix นะครับ จะเป็น mpv ไฟฟ้าล้วนรุ่นใหม่ที่ดึง character เด่นๆนะครับของค่าย zeekr ออกมา ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟอัจฉริยะ Stargate ที่ติดตั้งในรถยนต์ซีดานไฟฟ้าของ zeekr อย่าง zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็นำมาใช้กับ zeekr Mix ด้วยนะครับสำหรับการออกแบบเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบหรู มือจับประตูแบบซ่อน และไฮไลท์ของประตูนะครับจะเป็นประตูแบบบานเลื่อนทั้งบานหน้าและบานหลัง ที่นอกจากจะเพิ่มความสะดุดตาแล้ว ยังสามารถเข้าห้องโดยสารได้ง่ายขึ้น และมีมุมมองที่กว้างเมื่อเปิดประตูด้านหน้าและด้านหลังจนสุด ซึ่งประตูหน้าในฝั่งของคนขับนะครับ ยังคงเป็นประตูที่เปิดแบบปกติ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง และโลโก้ zeekr รวมถึงการติดตั้ง LiDAR Sensor ที่หลังคารถ โดยมิติตัวถังของ zeekr Mix นะครับ จะมีขนาดความยาว สี่พันหกร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สามพันแปด มิลลิเมตร ซึ่งจะจับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อย มีการติดตั้งชิปเซ็ต Snapdragon แปดสองเก้าห้า และระบบอัจฉริยะ Cockpit โอ เอส ห้าจุดศูนย์ สำหรับการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเป็นห้องโดยสาร ห้า ที่นั่ง โดยไฮไลท์ของ zeekr Mix รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ เบาะที่นั่งด้านหน้าสามารถหมุนไปด้านหลังได้ ทำให้มีพื้นที่ใช้งานภายในรถได้มากขึ้น รวมถึงในส่วนของคอนโซลกลางของรถนะครับ ยังสามารถเลื่อนได้และปรับเป็นโต๊ะขนาดเล็กได้ ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ ก็มีที่วางขาและสามารถปรับเอนได้เช่นเดียวกัน ส่วนจอกลางนะครับ ก็จะให้มาที่ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมระบบปฏิบัติการ Cockpit โอ เอส ห้าจุดศูนย์ ติดตั้งช่องปรับอากาศแบบซ่อน และคอนโซลกลางนะครับ ยังมีแท่นชาร์จ wireless มาให้ รวมถึงมีการติดตั้งไฟ ambient รอบห้องโดยสาร ซึ่งจะมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ โดยเป็นโทนสีดำและใช้พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัด ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลัง สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดแปด วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ ขนาดความจุ เจ็ดสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง สำหรับรุ่นเริ่มต้น วิ่งได้ไกล ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ พร้อมชิปเซ็ต NVIDIA Orin X รองรับการชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบจุดห้า นาที ส่วนรุ่นท็อปนะครับ ก็จะให้มอเตอร์มาที่พละกำลังเท่ากันที่ สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดแปด วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งได้ไกล เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ซึ่งชาร์จ สิบห้า นาทีนะครับ วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร และในส่วนของราคาของ zeekr Mix นะครับ รุ่นเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน ส่วนรุ่นท็อปนะครับจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ไปจนถึง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทบวกลบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าราคาของ mpv ไฟฟ้ารุ่นนี้เอาเรื่องเลยทีเดียว และก็คิดว่าอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจหลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND